สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอู่ช่างแหลมอีกแล้วนะครับผมมีรถ สวยสวยมานำเสนออีกแล้วนะครับผม ต้องบอกเลยคันนี้ราคาประหยัดสุดๆนะครับ คันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ โหดูโฉมด้วยนะครับ เป็นโฉม ปี 15 แล้วนะครับคันนี้ปี 15 นะครับ สีสวยใสอยู่เลยนะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่า ซื้อไป ใช้งานอย่างเดียวนะครับโอ้โหไฟหน้าไฟท้าย ดูได้เลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ เป็นรถปลดป้ายนะครับ ที่บอกเลยว่าเจ้าของดูแลดีมากนะครับ ปลดป้ายมาแล้ว 2 ปีนะครับ เจ้าของไม่วิ่งแท็กซี่เลยนะครับสภาพนี้ไฟหน้าไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับ นี่นะฮะสวยรอบๆคันไปแล้วนะครับ คันนี้เป็น Altis ปี 15 ตัว J นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับ นี่นะฮะ เบาะไม่มีขาดนะครับสวยใสนะครับสีดำคุมโทนเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เปิดล็อกนิดหนึ่ง รถไม่มีชนหนักนะครับน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้กว้างขวางกว่ารุ่นเดิมนะครับ พอสมควรอยู่นะครับ พาไปสตาร์ทเครื่องนะครับคันนี้ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนสตาร์ทนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ดีนะฮะ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ทีเดียวติดนะครับผม โอ้โหเรียกได้ว่าเครื่องนิ่งเรียบเงียบนะครับ เปิดแอร์ด้วยนะครับ รอบไม่มีตกไม่มีสวิงนะครับ เปิดฝาโปร่งให้ดูเลยนะครับเอาใจ สายคนชอบ เกียร์ธรรมดานะครับ พาไปดูห้องเครื่องนะครับ โอ้โหนึกว่ารถบ้านเลยนะครับ คันนี้ ห้องเครื่องสวยใสไร้ที่ตินะครับ ไม่มีหอนใดๆทั้งสิ้นนะครับ service ที่อู่เราครบทุกอย่างนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ขี่หล่อๆได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปขับทดลองดูเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปสตาร์ทรถนะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ สตาร์ทต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นี่นะครับเป็นระบบ LPG นะครับผม ไม่ชอบแก๊สถอดให้ฟรีนะครับ คันนี้เครื่องนิ่งเรียบเงียบไม่มีสวิงนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ใส่ ชุดจอ Android นะครับ ของใหม่นะครับมี YouTube นะครับ นี่ครับ YouTube มี Facebook เล่นได้นะครับใส่เกียร์ถอยครับผม เข้าได้ทุกเกียร์ไม่มีดังนะครับ ใส่เกียร์ถอยกล้องติดนะครับจอใหญ่10 นิ้วนะครับผม จะพาไปทดลองขับดูเลยนะครับ ขี่ไกลได้นะครับ ต่างจังหวัด เหนือสุดเชียงรายเชียงใหม่ไปได้หมดนะครับคันนี้ต้องบอกว่าครบจบเลยนะครับ แถมประหยัดน้ำมันด้วยชุดแก๊ส LPG นะครับ ระบบหัวฉีดนะครับ ตกโลละ1 บาท ไม่ถึง1 บาทครึ่งนะครับ รถติดหน่อย บาทกว่านะครับขับทางไกลโลละบาทนะครับ โหเรียกได้ว่าเข้ากับยุคนี้จริงๆนะครับ ถ้าใครไม่ชอบแก๊ส ถอดให้ฟรีนะครับผม นี่นะฮะ เลี้ยวไม่ดังครับ ช่วงล่างเก็บเนี้ยบให้หมดแล้วนะครับ โอ้โหขับนิ่งๆเลยนะครับแถมแรงด้วยนะครับผม ต้องบอกเลยว่า เป็นเกียร์ธรรมดารุ่นใหม่นะครับผมที่ มี7 สปีดนะครับผม เข้าได้ทุกเกียร์นิ่มๆเลยนะครับ ไม่มีดังนะครับ ตอนเป็นแท็กซี่ใช้งานน้อยมากครับ นี่นะฮะ ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเสียดายมากนะครับกะจะเก็บไว้ขับเองนะครับ แต่เจ้าของ ไปซื้อรถไฟฟ้าแล้วนะครับ ต้องบอกเลยเสียดายคันนี้จริงๆนะครับ เก็บไปกะใช้เองนะครับ แต่ว่าก็ต้องตัดใจขายนะครับ สภาพนี้หายากแล้วนะครับ ได้โฉมใหม่ในราคานี้นะครับ แสน ต้นๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะ ทดลองขับ เข้ามาทดลองขับได้ฟรีเลยนะครับ ไม่คิดตังค์นะครับผม โอ้โห แอร์เย็นมากนะครับ คันนี้ สุดจัดเลยนะครับ ได้โฉมใหม่ไปด้วยนะครับ กับราคาแสนต้นๆนะครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ อุปกรณ์ ได้รถคลาสใหญ่นะครับ ต้องบอกเลยว่า ถ้าเป็นรถบ้านนะครับ ราคา มีแตะ 300,000 นะครับ โอ้ยังเหลือตังค์ไปแต่งรถอีกนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเก็บสีมาอย่างดีนะครับ มองไม่ออกเลยนะครับ โอ้โห สุดจัดเลยนะครับ อัตราเร่งยอดเลยนะครับ โอเคครับผม คันนี้ผ่านนะครับ ขอบคุณครับ